ความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการนอน หนึ่ง ห้ามนอนใต้ขื่อบ้าน อาถรรพ์ลึกลับขื่อบ้านก็คือความเชื่อของคนโบราณที่ว่ากันว่าห้ามนอนใต้ขื่อบ้าน เพราะบริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของผีบ้านผีเรือน เพราะในสมัยก่อนมักจะนำต้นไม้ใหญ่มาสร้างบ้าน โดยในต้นไม้นั้นเชื่อว่าจะมีวิญญาณสิงอยู่ หากใครที่นอนใต้ขื่อก็จะถูกผีอำได้ บางคนก็ฝันร้าย หรือมีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย รู้สึกเจ็บหนักๆเหมือนมีอะไรมาทับ แต่ในบางความเชื่อก็เป็นกุศโลบายของคนโบราณ ที่ไม่อยากนอนตรงกับขื่อบ้าน เพราะเกรงว่าขื่อบ้านจะหล่นลงมาทับนั่นเอง ห้ามนอนตรงกับเสาบ้าน ความเชื่อที่ห้ามนอนตรงกับเสาบ้านนั้นก็เช่นเดียวกับขื่อบ้าน เพราะอาจจะทำให้ฝันไม่ดี ฝันร้าย เจอผีอำ หรือเจ็บป่วย แต่ในบางความเชื่อก็เป็นกุศโลบายโบราณ ที่ไม่อยากนอนตรงกับเสาบ้าน เพราะเกรงว่าเสาบ้านจะหล่นมาทับ ห้ามนอนตรงกับประตู ความเชื่อที่ว่าห้ามนอนตรงกับประตูก็คือ หันเท้าตรงเข้ากับประตูทางเข้า ก็เพราะเชื่อว่าจะมีวิญญาณเดินผ่านเข้าออกทางประตู เรียกง่ายๆว่าเป็นทางผ่านของผี อาจทำให้ผู้นอนฝันร้าย ถูกผีอำ หรือไม่สบายได้ สุดท้าย ห้ามนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ข้อนี้เป็นที่นิยมปฏิบัติกันมาก เพราะเชื่อกันว่าตั้งแต่สมัยโบราณว่าทิศตะวันตกคือทิศของคนตาย สังเกตได้จากศพที่อยู่ในเมรุ จะหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก โบราณจึงถือว่าห้ามนอนไปทางทิศนั้น เช่นเดียวกันกับศพ เพราะจะทำให้เจ็บป่วย ถูกผีอำ หรือโดนอาถรรพ์ต่างๆ จึงนิยมนอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ หรือส่วนทิศใต้ก็มีความเชื่อว่าเป็นทิศไม่ดีนักสำหรับการนอน หากแต่ใครที่นอนไม่สบาย หลับไม่สนิท มีอาการคล้ายผีอำอยู่บ่อยๆ ลองสำรวจที่นอนของตนเองอยู่นะคะ ว่าลองเปลี่ยนทิศหรือ เอ่อไม่ให้นอนใต้ขื่อบ้าน แล้วก็นอนตรงกับเสาตรงประตู แล้วก็นอนหันศีรษะไปทางทิศตะวันออกดูบ้างก็ไม่เสียหาย แต่ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็ล้วนเป็นความเชื่อส่วนบุคคลที่ถือกันมาในสมัยโบราณเท่านั้น จะเชื่อหรือไม่ก็อยู่ที่วิจารณญาณนะคะ